นี่คือเบื้องหลังนะครับ
ถ่ายที่ยายสอนออยากไปขี่แม่งลงไปยาง
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา ETC นะครับรุ่น 10รุ่น
16 ครับ
16 นะครับเดี๋ยววันนี้เรา มาหลังจากเลิกเรียนแล้วนะครับเราจะมาลอง test มอเตอร์ไซค์นะครับ
สุทธิพงษ์ฟาร์ม
ATV นะครับอยู่ที่ไหนครับ
สุทธิพงษ์ฟาร์มครับ
อยู่ที่โฟมฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราจะให้จารย์แจ็คนะครับเดี๋ยวทดสอบนะครับ โอเคไปชมกันเลยไปเลย ไปแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเดี๋ยว ไอ้เฮ้ย
เตรียมมือ
เดี๋ยวเราไปลอง ATV กันนะครับ
ของจันโตของจันโต รถแกไม่ได้วิ่งแกบอกลองวิ่งให้ดูหน่อย เสียวไงหลัง เสียวไงหลัง